ไป เราไปหาเขากัน จิ๊บ นัดผมมาคุยมีอะไรอีก
โย ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ นิสัยใจร้อนของคุณก็ยังไม่เคยเปลี่ยน ดูชีวิตคุณตอนนี้แล้ว ก็มีความสุขดีนะ หย่ากับฉันไปได้ไม่นาน คุณก็มีคนใหม่แล้ว
จิ๊บ มีเรื่องอะไรก็รีบๆพูดมา ผมมีงานต้องไปทำต่อนะ ไม่มีเวลามาคุยกับคุณทั้งวันหรอก
โย ตอนนี้ลูกของเราก็จะขึ้นปหนึ่งแล้วนะ ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มมากขึ้น ต้องจ่ายค่าชุดนักเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ทุกอย่างก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น คุณเองก็รู้นี่ ว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งของฉัน มันก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็พอใช้แค่ค่าใช้จ่ายของฉัน กับลูกในแต่ละวันก็เท่านั้นเอง ฉันก็เลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณ คุณพอจะช่วยฉันได้ไหม
นี่คุณ คุณสองคนก็หย่ากันไปแล้วนะ คุณจะมาขอเงินกับเขาแบบนี้ได้ยังไง แล้วอีกอย่าง คุณเองไม่ใช่หรอ ที่ขอเลี้ยงดูลูกเอง ลูกคุณจะเข้าปหนึ่ง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเรา โยคะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะ
อิงฟ้า เดี๋ยวรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ พี่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะ
จิ๊บ จิ๊บหยุดก่อน อ่ะ ในบัตรนี้มีเงินอยู่สองล้านนะ รหัสบัตรเป็นวันเกิดของคุณ คุณรับไว้นะ
สองล้าน โย ฉันไม่ได้ต้องการเงินเยอะขนาดนี้หรอกนะ
เอาไปเถอะนะ ส่วนที่เหลือ คุณก็ไปใช้จ่ายกับลูกแล้วกันนะ แล้ว ว่าแต่ ตอนนี้ลูกเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ลูกของเราสบายดี คุณรู้ไหม ทุกคืนก่อนนอน แกชอบร้องไห้งอแงคิดถึงพ่อ เพราะคุณ เล่านิทานก่อนนอนให้เขาฟัง
พี่ฝากดูแลลูกด้วยนะ พี่ไปละ
ขอบคุณมากเลยนะพี่โย
ขอบคุณทำไม ผมเป็นพ่อของเด็กนะ พี่เองก็ต้องมีส่วนที่จะดูแลลูก ถ้าจะขอบคุณนะ พี่ต่างหาก ที่เป็นฝ่ายต้องขอบคุณจิ๊บ ทั้งๆที่ตัวเอง ทำงานหนัก แต่กลับต้องกลับมาดูแลลูก หาข้าวหาปลาให้ลูกกิน ส่งลูกไปเรียน จิ๊บ ถ้าวันหนึ่ง คุณเจอผู้ชายดีๆที่สามารถดูแลจิ๊บได้ และรักลูกของเรา จิ๊บแต่งงานกับเขาได้เลยนะ
ผู้ชายดีๆอย่างนั้นเหรอ บนโลกนี้ยังมีหลงเหลืออยู่เหรอพี่โยผู้ชายที่ดี เมื่อก่อนพี่เคยสัญญากับฉันไว้ว่ายังไง พี่บอกว่าพี่จะรัก และดูแลฉันคนเดียวตลอดไป แต่สุดท้าย พี่ก็เลือกที่จะทิ้งฉันไปอ่ะ มันยังมีหลงเหลืออยู่เหรอผู้ชายที่ดีอ่ะพี่โย
จิ๊บ จริงๆแล้วพี่
พอเถอะ พี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว จากนี้ไป ฉันก็ขอให้พี่อยู่อย่างมีความสุข ส่วนฉันกับลูก ก็ขอใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ต่อไป ฉันจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ทำให้ลูกมีความสุขที่สุดให้ได้
โอเค พี่ไปแล้วนะจิ๊บ ดูแลตัวเองด้วย
พี่โย พี่โย เรื่องเมื่อกี้ฉันได้ยินมาหมดแล้วนะ นี่พี่เอาเงินให้เขาทั้งหมด แล้วต่อไปนี้พี่จะใช้ชีวิตยังไง ในตอนนั้น ก็เพราะว่าพี่ไม่อยากให้เขาลำบากกับพี่ พี่ก็เลยเลือกที่จะหย่ากับเขาไม่ใช่เหรอ พี่เสียสละให้เขามากพอแล้วนะ พี่ทำแบบนี้ พี่คิดว่ามันคุ้มแล้วเหรอ
คุ้มสิ พี่เอง ก็อยู่ได้อีกไม่นาน อะไรที่พี่สามารถทำให้เขาได้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรพี่ก็จะทำ
พี่โย พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ไปกลับบ้านเถอะ จิ๊บ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ไม่สามารถอยู่ดูแลจิ๊บได้อีกต่อไป เราสามคนคงจะมีบุญวาสนาต่อกันแค่นี้แหละ แต่พี่ยังรักจิ๊บเสมอนะ ฝากดูแลลูกแทนพี่ด้วย รักจิ๊บนะ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
อะไรอะฟอง เฮ้ย หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
มีอะไรเจ๊
นมถูกแค่ไม่กี่บาท ไม่มีปัญญาซื้อกินเองหรือไง
ทำไมอะหล่อน
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย นมถุงเนี้ย ฉันเป็นคนซื้อเอง ถ้าคุณอยากกิน ทำไมคุณไม่ไปซื้อเองล่ะ จะมาขโมยของฉันทำไม
นี่หล่อน หล่อนคิดว่าฉันจะขโมยนมของหล่อนจริงๆงั้นเหรอ นี่ฉันกำลังช่วยหล่อนอยู่นะ
หุบปากไปเลยนะ พูดเรื่องบ้าอะไรของแก จะไปไหนก็ไปเลยนะ ไม่งั้น ฉันจะแจ้งตำรวจจริงด้วย
เจ๊ เจ๊นี่เล่นละครตบตาเก่งเนาะ
จิ๊บ เขาพูดเรื่องอะไรของเขา
อย่าไปสนใจเลยฟอง พูดอะไรของมันก็ไม่รู้
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ เสียงดังเอะอะโวยวาย
ไม่มีเรื่องอะไรหรอกค่ะคุณตำรวจ ก็แค่เข้าใจผิดกันนิดหน่อยเองค่ะ
ไม่จริงค่ะ เขาโกหก
ตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ฟอง แกจะสั่งอะไรแกสั่งก่อนเลยนะ มาเดี๋ยวฉันถือนมให้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเดี๋ยวฉันถือให้
ขอบใจนะ
สั่งก่อนเลย
เออพี่คะ เอาแก้วเปล่าใบหนึ่งนะคะ
ฟอง แกสั่งเสร็จแล้วใช่ไหม
อืม
อ่ะ นมของแก
ไม่มีทาง เพื่อนฉันไม่ทำกับฉันแบบนั้นแน่นอน เพื่อนฉันกับฉันรู้จักกันมาตั้งยี่สิบปี คุณหยุดใส่ร้ายเพื่อนฉันได้แล้ว
ใช่ แกมีหลักฐานเหรอ ถึงจะมากล่าวหาฉันแบบเนี้ย
ในเมื่อต่างฝ่ายต่างไม่มีหลักฐาน ถ้างั้นผมขอเชิญตัวทุกคนไปให้ปากคำที่โรงพักก่อนนะครับ
นี่ค่ะคุณตำรวจ นี่ไงคะหลักฐาน เอางี้นะคุณ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเพื่อนคุณ ดื่มสิ
ไม่ต้อง ฉันเชื่อใจเพื่อนฉัน
คุณครับ ไหนๆเรื่องมันก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ผมว่าเพื่อทดสอบความจริงใจของเพื่อนคุณ ดื่มดีกว่านะครับ
คุณตำรวจคะ ไม่ต้องหรอกค่ะ
งั้นผมขอค้นกระเป๋าคุณนะครับ ขออนุญาตนะครับ เข็มฉีดยานี้คุณเอาไว้ทำอะไรครับ
จิ๊บ นี่มันอะไร เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะ ใครใช้ให้แก
ที่ฉันเรียกทุกคนมารวมตัวในวันนี้ เพราะมีข่าวดีจะมาแจ้ง ตั้งแต่ฟองเข้ามาในบริษัทเราทำให้บริษัทเรามีชื่อเสียง และโด่งดังไปทั่วประเทศ ฉันเลยจะเลื่อนตำแหน่งให้ฟองเป็นผู้จัดการใหม่ ทุกคนปรบมือให้คุณฟองด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะแก
เพราะเรื่องแบบนี้เองเหรอ เธอถึงต้องทำกับฉันได้ขนาดนี้ แค่เรื่องตำแหน่ง ถ้าเธออยากได้ ฉันหลีกทางให้เธอได้นะ เธอรู้ตัวไหม เธอทำแบบเนี้ย เธอเกือบพรากชีวิตลูกของฉันจากฉันไปเลยนะ
ก็ฉันอิจฉาแกนี่ ฉันขอโทษ แกให้อภัยฉันได้ไหมล่ะ
พอเถอะครับ ผมว่าตอนนี้คุณไปที่โรงพักก่อนนะครับ เชิญครับ
คุณคะ ฉัน ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉันกับลูกในท้องของฉันไว้
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว แล้วคุณจะไปไหนต่อคะเดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ
กำลังจะเข้าออฟฟิศค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งค่ะ